เรียนรู้วงจรพัดลมแล้วเพื่อนๆจะซ่อมพัดลมเป็นอย่างแน่นอน สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อบ้านพาซ่อม งานซ่อมเครื่องใช้ภายในบ้านเป็นเรื่องง่ายๆ คุณเองก็ทำได้นะครับ สำหรับวงจรพัดลมที่จะให้เพื่อนๆมาศึกษาก่อนลงมือซ่อมพัดลมเป็นนะครับ ก็จะเป็นวงจรของพัดลมฮาตารินะครับ ขนาด 16 นิ้วนะครับ ซึ่ง มีชิ้นส่วนสำคัญสำคัญนะครับ อย่างเช่นว่า ขดลวดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น capacitor ฟิวส์ปลั๊กนะครับ แล้วก็แผงสวิตช์นะครับเพื่อนๆ อันแรกเลยก็คือ ขดลวดขนาดต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นขดลวด ทั้งหมด 4 ขดลวดนะครับ อันแรกก็จะเป็นขดสตาร์ทนะครับ อันล่างสุดนะครับก็จะเป็นขด run นะครับ หรือขดหลักนะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นขด choke นะครับ choke 1 choke 2นะครับเพื่อนๆ ก็จะเขียนไว้นะครับ อันนี้ สตาร์ทก็จะเป็น S นะครับ อันนี้ R นะครับ อันนี้ choke 2นะครับ อันนี้ choke 1ครับ ในแต่ละขดลวดจะมีค่าโอห์มหรือค่าต้านทานที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ค่าโอห์มที่ว่ามานี้ก็คือจะเป็นสำหรับหน่วงกระแสไฟ หรือว่าต้านทานกระแสไฟนะครับ ให้ผ่านได้มากได้น้อยแล้วแต่ค่าโอห์มที่แต่ละขดลวดมีนะครับ สมมติว่า มีค่าโอห์มที่เยอะนะครับ กระแสไฟก็จะสามารถผ่านได้น้อยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าค่าโอห์มนะครับเพื่อนๆสำหรับขดสตาร์ทนะครับ ก็จะมีค่าโอห์มที่มากกว่าเพื่อนนะครับ รองลงมาก็จะเป็นขด run นะครับ ก็ ใกล้เคียงแต่ว่าก็คือจะเป็นขดสตาร์ทที่มีค่าโอห์มที่มากกว่า เรา จะกำหนดไปที่ 400 โอห์มนะครับ 400 โอห์ม นี้ สัญลักษณ์โอห์มนะครับ ต่อมาก็เป็นขด run นะครับ เรากำหนดไปที่ 380 โอห์มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขด choke นะครับ ขด choke ที่อยู่ใกล้กับขด run นะครับ ก็จะมีค่าโอห์มที่น้อยกว่าขด choke ที่อยู่ใกล้กับขด สตาร์ทหน่อยครับ ก็ สัก 95 นะครับ ครับ 95 โอห์มนะครับ ส่วนที่ขดโช้ค2จะมีค่าต้านทานอยู่ที่100 โอห์มนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าต้นสตาร์ทนะครับ ตรงนี้ปลายสตาร์ทนะครับ ตอนนี้ต้นโช้ค2ปลายโช้ค2ต้นโช้ค1ปลายโช้ค1แล้วก็ต้น run ปลาย run นะครับ ทีนี้เรามาว่าถึงอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆ ภายในวงจรกันบ้างนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟ AC นะครับ ขนาด 220 นะครับ AC 220 โวลต์นะครับ อันนี้จะเป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับสำหรับเทอร์โมฟิวส์นะครับ จะถูกติดตั้งแนบเอาไว้กับตัวขดลวดนะครับ ตัวเทอร์โมฟิวส์อันนี้จะมีหน้าที่คอยตัดกระแสไฟกรณีที่ขดลวดมีอุณหภูมิที่ร้อนนะครับ เกินกว่าที่กำหนดนะครับ ก็คือในตัวเทอร์โมฟิวส์จะมีสเปคนะครับ 135 ถึง 145 องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิในขดลวดไปถึงจุดที่เขากำหนดนะครับ เทอร์โมฟิวส์ก็จะทำการตัดกระแสไฟนะครับ เพื่อป้องกัน อุปกรณ์ชิ้นส่วนภายในวงจรที่จะเกิดความเสียหายได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น cap นะครับ หรือ capacitor นะครับ นี้ ตัว capacitor จะมีหน้าที่เก็บประจุไฟฟ้าและจ่ายประจุไฟฟ้าที่เก็บไว้นะครับ ไปช่วยในการทำงานของมอเตอร์นะครับ ในการสตาร์ทนะครับ แล้วก็ในการ run นะครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็คือสวิตช์นะครับเพื่อน ต่อไปก็เป็นการเชื่อมโยงสายไฟหรือเป็นการเชื่อมโยงวงจรนะครับเพื่อน อันนี้ จะเป็นสายไฟจากปลั๊กนะครับ สายไฟก็จะเข้าไปที่เทอร์โมฟิวส์นะครับ ออกจากเทอร์โมฟิวส์นะครับ จะไปเข้า capacitor นะครับ ออกจาก capacitor นะครับ ก็จะไปเข้าที่ต้นสตาร์ทนะครับ สังเกตว่าขั้วของ cap ทั้งสองขั้วนะครับ จะจับไปที่นะครับ ต้นสตาร์ทแล้วก็ ต้น run นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าตัว cap นะครับ จะคอยทำหน้าที่คายประจุไฟฟ้านะครับ เพื่อช่วยในการสตาร์ทมอเตอร์ และก็การหมุนของมอเตอร์นั่นเองนะครับ ถัดมาก็เป็นสายไฟฝั่งที่ เข้าไปที่ตัวสวิตช์ไฟนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่เรียกว่า off นะครับ จุด off นะครับ ไฟก็จะมารอที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสวิตช์เบอร์1นะครับ สายไฟจากสวิตช์เบอร์1จะเชื่อมไปที่ปลายขดสตาร์ทแล้วก็ปลายของขดโช้ค2นะครับ ส่วนอันนี้คือสวิตช์เบอร์2นะครับ สายไฟจากสวิตช์เบอร์2จะเชื่อมไปที่ ระหว่างต้นของโช้ค1กับต้นของโช้ค2นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นสวิตช์เบอร์3นะครับ สายไฟจากสวิตช์เบอร์3จะเชื่อมไปที่ระหว่างปลาย run นะครับ แล้วก็ ปลายของโช้ค1นะครับ ทีนี้พอเรารู้การเชื่อมโยงวงจรต่างๆสายไฟต่างๆจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาอธิบายว่าทำไมพัดลมในแต่ละ speed นะครับในแต่ละเบอร์จะมีความเร็วรอบที่แตกต่างกันนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆเอาไว้นะครับ ขดลวดในแต่ละขดลวดนะครับจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าค่าโอห์มหรือค่าต้านทานที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งค่าโอห์มหรือค่าต้านทานที่แตกต่างกันนี้นะครับจะคอยทำหน้าที่กรองกระแสไฟหรือหน่วงกระแสไฟ เพื่อ ให้สามารถวิ่งผ่านได้มากน้อยแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจดังนี้นะครับ ในพัดลมเบอร์ 3 ซึ่งเป็นเบอร์ที่มีความเร็วรอบนะครับสูงที่สุดนะครับก็คือพัดแรงที่สุดนะครับเวลาที่เราเปิดพัดลมเบอร์ 3 นะครับ ตัวไฟก็จะวิ่งไปที่นะครับ ตรงนี้นะครับเข้าขดรันนะครับ ซึ่งมีค่าโอห์มที่380นะครับ เสร็จแล้วไฟก็จะวิ่งเข้ามานะครับ จนครบวงจรนะครับ อันนี้คือจะผ่านขดลวดที่มีค่าโอห์มแค่380นะครับใน speed ที่3นะครับ นี่ครับ speed ที่3 380 โอห์มนะครับ ถัดมาก็เป็นสวิตช์เบอร์2นะครับซึ่งเป็นเบอร์ที่มีความเร็วรองลงมาจาก เบอร์3นะครับก็จะเป็น สีน้ำตาลนะครับ เวลาที่เราเปิดสวิตช์เบอร์2นะครับ ตัวไฟก็จะวิ่งผ่านไปที่นะครับ ตัว ขดโช้ค1นะครับซึ่งมีค่าโอห์มที่95นะครับ95โอห์มนะครับแล้วไฟก็จะวิ่งผ่านขดรันด้วยนะครับซึ่งมีค่าโอห์มที่380นะครับ ครับเสร็จแล้วก็จะวิ่งย้อนกลับมาจนครบวงจรนะครับ ตรงนี้ใน speed ที่2นะครับใน speed ที่2ก็จะมีค่าโอห์มที่380บวก95ก็จะได้475โอห์มนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ค่าโอห์มน้อย กระแสไฟ วิ่งผ่านได้เยอะมอเตอร์ก็หมุนเร็วแรงนะครับ ค่าโอห์มที่มีมากขึ้นนะครับ กระแสไฟวิ่งผ่านได้น้อยลงนะครับมอเตอร์ก็วิ่งช้าลงนะครับเพื่อน ต่อไปก็เป็นสวิตช์เบอร์1นะครับ จะวิ่งผ่านไปที่ขดโช้ค2นะครับย้อนกลับมา ขดโช้ค1นะครับแล้วก็ย้อนกลับมาที่ ขดรันนะครับ ย้อนกลับมาจนครบวงจรนะครับ ทีนี้ใน speed ที่ 1 เราต้องรวมเอาค่าโอห์มทั้ง 3 ขดลวดนะครับ ที่ไฟจากสวิตช์เบอร์ 1 วิ่งผ่านนะครับ ก็คือจะเป็นขด choke 2นะครับ แล้วก็ขด choke 1แล้วก็ขด run นะครับ เอามารวมกัน ก็จะได้ค่าโอห์มของพัดลมเบอร์ 1นะครับ ต้องอาศัยกระดาษนะครับเพื่อนๆอันนี้เมื่อกี้ 2 อันรวมได้ 475 นะครับ รวมบวกไปอีก 100 ก็จะได้ 575 นะครับ ก็ได้ที่ 575 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็พอรู้แล้วใช่ไหมครับว่า วงจรพัดลมมีการทำงานอย่างไร และสวิตช์พัดลมเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ทำไมถึงมีความเร็วรอบที่แตกต่างกัน ถ้าเพื่อนๆชมคลิปแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อม แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ